สวัสดีค่ะ ช่องครูพี่ต๋อยนำเสนอสาระชีวิตและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามนะคะ จะนำเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ นี่นะคะ เรามาบิดบิดบิดไส้พุงกันค่ะ วิธีฝึกค่ะ นอนราบกับพื้น แขนแนบลำตัว สองมือประสานไว้บนศีรษะ เท้าซ้ายคอสข้ามมาที่ขาขวา เกี่ยวขาขวาไว้ ขยับก้นไปทางซ้าย เท้าไม่ขยับ อย่าให้ศอกลอย บิดตัวไปทางขวา ปรับหน้าตรง เขม่าพุงให้สุด หายใจเข้าลึก หายใจออกให้เกลี้ยงท้อง กดหัวเข่าลงให้ชิดพื้นค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นข้างค่ะ เท้าขวา คอสไปที่เท้าซ้าย ขยับก้นมาทางขวา มือประสานไว้ที่ศีรษะ พับเข่าลงไปทางซ้าย กดเข่าลงให้สุดนะคะ แล้วก็ศอกอย่าลอย เขม่าพุงให้เกลี้ยงท้อง บิดลำตัว ท่านี้ช่วยเรื่องระบบการขับถ่าย กระตุ้นลำไส้ เอวและพุงก็จะลดได้ด้วยค่ะ ท่านี้ก็เพียงแค่บิดเอว บิดลำไส้นะคะ เพื่อกระตุ้นระบบขับถ่าย แล้วก็ทำให้เอวและพุงหายได้นะคะ อย่าลืมออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายนะคะ สงสัยอะไรสอบถามใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามครูพี่ต๋อยจะได้นำคลิปดีๆมาฝากอีกครั้งค่ะ ขอให้มีสุขภาพดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ